สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเรานะ ก่อนอื่นเลย เราขอแนะนำตัวเราก่อน เราชื่อมน กิจฉันทัศน์สังก้องพิชา หัวข้อที่เราจะมาเล่าในพอดแคสต์ของเราในวันนี้ก็คือ ประสบการณ์การประสบอุบัติเหตุ โดยรถจักรยานยนต์ เราขอเท้าความก่อนนะว่า เราอะขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียน ที่เราเลือกขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนเนี่ย เพราะว่ามันสะดวกแล้วก็ประหยัดมาก เราเลยเลือกที่จะขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียน เรามีใบขับขี่เรียบร้อยแล้วนะ เราไปสอบใบขับขี่มาแล้ว เราจะมาเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังเลย คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นเดือนมิถุนายนตอนม สี่ เราจำได้เพราะว่ามันใกล้ๆกับช่วงเฉลยสายรหัสแล้วก็ใกล้ๆกับวันเกิดเราพอดี เราอะขับรถกำลังจะกลับบ้าน ปกติเนี่ยจะต้องไปส่งเพื่อนที่หมู่บ้านอมรชัยด้วย แต่ช่วงนั้นคงเป็นโชคดีของเพื่อนเราแหละ โกรธๆกันอยู่ก็เลยไม่ได้ไปส่งเพื่อน เราอะอยากกินส้มตำมาก เราสามารถเข้าบ้านได้สองทางนะ คือทางข้างหน้าหมู่บ้านเป็นทางบรม แล้วก็ทางข้างหลังหมู่บ้านเป็นทางถนนศาลาธรรมศพ โดยข้างหน้าหมู่บ้านเนี่ยรถจะค่อนข้างเยอะ แล้วก็จะมีรถใหญ่เยอะ ส่วนข้างหลังหมู่บ้านเนี่ยจะขับรถได้ชิวๆเลย ถนนค่อนข้างโล่ง ถ้าเราเข้าทางหลังหมู่บ้านเนี่ย เราจะต้องเข้าบ้านก่อน แล้วก็เก็บของอะไรให้เรียบร้อย จึงออกมาซื้อส้มตำ แต่ถ้าเกิดสมมติเราเข้าทางหน้าหมู่บ้านเนี่ย เราก็ซื้อส้มตำแล้วก็เข้าบ้านเลย ระหว่างขับรถไปเนี่ย เราก็คิดอยู่ว่าเราจะเข้าบ้านทางไหนดี ถ้าเข้าข้างหลังเนี่ยปลอดภัยกว่า แต่ถ้าเข้าข้างหน้าเนี่ยจะไวกว่า สรุปเราก็ตัดสินใจว่าเราจะเข้าข้างหน้าหมู่บ้าน ตรงทางเส้นถนนบรม หมู่บ้านเราคือหมู่บ้านพระปิ่นสองนะ ระหว่างที่ขับรถไปเนี่ย ช่วงตรงประมาณหน้าหมู่บ้านอมรชัย มีรถเมล์ห้าหนึ่งห้าเนี่ยจอดอยู่ เราก็ขับตรงบริเวณเลนมอเตอร์ไซค์เนาะ ขับด้วยความเร็วประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วจากนั้นน่ะ ก็มีรถกระบะขับเลี้ยวเข้ามาจะเข้าหมู่บ้านอมรชัย ตอนนั้นเราขับอยู่เลนซ้ายสุดนะ เลนมอเตอร์ไซค์ เราก็เลยชนกับรถของเราก็เลยชนกับรถกระบะเข้า เราจำได้เลยว่าภาพมันแบบเหมือนกล้องตกอะ ทุกอย่างมันปุบปับปุบปับเร็วไปหมด แป๊บเดียวเราก็ลุกขึ้นมา ตอนแรกไม่เจ็บเลยนะ มันยังไม่รู้สึกอะไร สิ่งแรกที่เราพูดก็คือขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ คนขับรถกระบะลงมาจากรถ แล้วก็ถามว่าแบบไม่เห็นเหรอว่าเขาเปิดไฟเลี้ยวเป็นยังไงบ้าง ไปโรงพยาบาลไหม ตอนแรกนี่ก็บอกว่าไม่ไปโรงพยาบาล แต่พอสักแป๊บนึงหลังจากยืนขึ้นได้ไม่นาน ก็รู้สึกว่าเจ็บขามาก เจ็บที่เท้ามาก ก็เลยคิดว่างั้นไปหาหมอที่คลินิกดีกว่า คลินิกหน้าหมู่บ้านเรา พอไปหาหมอที่คลินิก หมอที่คลินิกบอกว่า มันค่อนข้างที่จะหนักอะต้องไปที่โรงพยาบาล เพราะว่าตรงบริเวณเท้าข้างขวาเราอะ ตรงช่วงระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้อะเหมือนแบบกระดูกมันนูนขึ้นมา ไม่รู้เพราะอะไร ก็เลยต้องไปโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ เป็นโรงพยาบาลรัฐที่ใกล้ที่สุดในเวลานั้น ในตอนนั้นด้วย ระหว่างที่ไปเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยเราก็โทรไปบอกแม่ว่าเออรถชน แล้วแม่ก็ตกใจมาก ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะให้พี่ชายอ่ะรีบไปที่โรงพยาบาล พอไปถึงอ่ะพี่ชายก็มาถึงที่โรงพยาบาลแล้ว ก็เข็นเราเข้าห้องไอห้องฉุกเฉินไป พอเข้าไปในห้องฉุกเฉินเนี่ยเราก็นั่งรอ เราจำได้ว่าเรานั่งรอนานมาก สรุปว่าขาข้างขวาเราเท้าข้างขวาเราเนี่ยก็คือเหมือนกระดูกจะแตกหรือว่าร้าวอะไรสักอย่าง ส่วนข้างซ้ายเราเนี่ยเป็นแผลหนักมาก เนื่องจากว่าข้อเท้าของเราอ่ะมันไปขูดกับถนนตอนที่แบบว่าเรากระเด็นไปหลังจากชนกับรถกระบะ อืม ชนกับหน้ารถกระบะ มันกระเด็นไป เป็นแผลค่อนข้างลึกเลย พอทีเนี้ยต้องทำแผล คือมันเจ็บมากตอนล้างแผล ตอนทำแผล เพราะว่าเขาจะต้องขูดแผลเรา เนื่องจากว่ามันจะมีพวกสะเก็ดก้อนหิน สะเก็ดแบบเนื้อตายแล้วอะ เขาก็จะต้องขูดออก เราจำได้ว่ามันเจ็บมาก แล้วมันก็แสบมาก เราร้องดังมากจนคนที่ทำแผลเราต้องพูดว่า เขาพูดว่าแบบ ทนไม่ไหวหรอก เพราะว่าขนาดแค่แบบเช็ดออกมันยังแบบเจ็บขนาดเนี้ย เดี๋ยวต้องลงแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้ออีก แล้วก็ต้องลงยาเบตาดีนอีก คือมันจะเจ็บมาก เขาก็เลยบอกว่างั้นต้องฉีดยาชา ตอนฉีดยาชาเจ็บมาก เจ็บแบบเจ็บ เจ็บมาก เพราะว่าเป็นการเอาเข็มมาฉีดเข้าไปในแผลเราเลย จำได้ว่าเจ็บ เจ็บร้อง ร้องดังมาก พอฉีดยาชาเสร็จอะ มันไม่มีความเจ็บแล้ว แต่มันมีความแสบแทน มันยังแสบอยู่ พอทำแผลอะไรเสร็จแล้วอะ ข้างซ้ายเราทำแผล ข้างขวาเราอะจะต้องใส่เฝือก ดังนั้นเนี่ยที่เวลาเราเดินอะ เราต้องลงน้ำหนักไปที่ข้างซ้าย เพราะว่าเป็นข้างที่เรายังลงน้ำหนักได้ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บ เรา รถล้มประมาณเรารถชนเนี่ยประมาณวันจันทร์ แล้ววันอังคารเราก็หยุดอยู่บ้านคนเดียว เขาคือทางโรงพยาบาลเนี่ยให้ไม้ค้ำยันเรามานะ เราก็ใช้ไม้ค้ำยันเนี่ย ดำเนินชีวิตไป จากนั้นก็ไปโรงเรียน ตอนไปโรงเรียนเนี่ยปกติเราก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนเนาะทีนี้เราขับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เราก็เลยต้องนั่ง รถแท็กซี่ไป บางครั้งก็เรียกแกร็บไปพอไปถึงหน้าโรงเรียนเนี่ยก็จะบอกให้เพื่อนอะ เข็นรถเข็นมารับ อยู่อย่างนั้นอยู่ช่วงหนึ่ง จนประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ก็ ไปหาหมอเพื่อดูอาการอีกครั้ง ทีนี้เนี่ย จริงๆเนี่ยหมอบอกว่ามันยังไม่เข้าที่หรอกต้องใส่เฝือกอีกครั้งแต่เราอะรู้สึกว่าเราไม่ไม่ไม่โอเคกับการใส่เฝือกแล้วเพราะว่ามันแบบ ทำอะไรไม่คล่องแคล่วไม่ค่อยสะดวกเรา เราก็เลยแบบรู้สึกว่า ไม่อยากใส่เฝือกก็เลยบอกหมอว่าไม่ใส่เฝือกได้ไหมเพราะว่าแบบ ไม่ถนัดแล้วก็ มันไม่คล่องตัวหมอก็เลยบอกว่างั้นเปลี่ยนเป็นใส่บูทช่วยพยุงแทน ราคา สองพัน กว่าบาทเราจำได้ พอใส่บูทเสร็จเนี่ยเราก็ไปโรงเรียนต่อเพราะว่ามันตรงกับวันเฉลยสายรหัสพอดี เราไปเฉลยสายรหัสเสร็จปุ๊บเราก็กลับไปบ้านแล้วก็ไปล้างแผล เออเราลืมบอกไปว่าทุกๆวันอ่ะเราจะต้องล้างแผลทุกวันแล้วมันเจ็บมาก คือต้องล้างแผลที่คลินิกทุกวัน ใส่บูทได้ประมาณ สามสี่ วันอะ เราอยากจะบอกว่าเราอะขี่มอเตอร์ไซค์ต่อเลยเว้ย เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรานั่งแท็กซี่ทุกวันอะไม่ไหวเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงแล้วมันก็ค่อนข้างแพง ตอนแรกอะแม่เราอะก็ไม่อยากให้เราอะขี่ มอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนอีกแล้วเพราะว่ามันแบบอันตรายมากในความรู้สึกของแม่เราเราก็เข้าใจแม่เรานะเพราะว่าแม่เราก็คงจะเป็นห่วง แต่สิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้อะ คือน้าเราอะที่มาเยี่ยมอะ พูดว่าแบบ เราจะกลัวเหรอ กลัวการขี่มอเตอร์ไซค์เหรอเราจะกลัวไปตลอดเลยเหรอ ถ้ากลัวไปตลอดมันก็ได้แหละ แต่คิดดูสิ ว่าแบบ อุบัติเหตุอะมันเกิดขึ้นได้ตลอดไม่ว่าจะขี่รถเก๋งมอเตอร์ไซค์นั่งแท็กซี่นั่งรถตู้อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้ตลอดมันอยู่ที่ว่าเราระมัดระวังตัวเราได้มากแค่ไหน มันก็เลยทำให้เราอะรู้สึกว่า เรามีความกล้าอีกครั้งในการขับมอเตอร์ไซค์ บทเรียนที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือเราควรจะระมัดระวังตัวตลอดเวลาไม่ว่าจะอยู่สถานการณ์ไหนก็ตาม อย่าประมาทว่าเราอะ ถนัดแล้วเก่งแล้วไม่ต้องระวังหรอก นี่คือสิ่งที่เราอยากจะเอามาเป็นวิทยาทานให้กับทุกคน เรื่องเราทั้งหมดก็มีเท่านี้ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ฟังมาจนจบ เราเจอกันใหม่ถ้ามีโอกาส ขอบคุณนะ